นักบินอวกาศ สาม คนที่ได้รับเลือกให้ปฏิบัติภารกิจอวกาศกับยานเสินโจว สิบเจ็ด มาถึงสถานที่ปล่อยจรวดที่ศูนย์ปล่อยดาวเทียมจิ่วเฉียน ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน เตรียมพร้อมเพื่อปฏิบัติภารกิจในอวกาศ ยานอวกาศเสินโจว สิบเจ็ด มีกำหนดจะถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม นักบินอวกาศ สาม คนได้แก่ทังหงโปผู้บัญชาการ ถังเส้งเจี๋ย และเจียงซินหลิน ต่างแสดงความมั่นใจในการปฏิบัติภารกิจบนสถานีอวกาศเทียนกงของจีน ในระหว่างอยู่ในอวกาศ หก เดือน นักบินอวกาศจะปฏิบัติภารกิจอวกาศ เช่นการดูแลงานซ่อมบำรุงสถานีอวกาศ นอกจากนี้นักบินอวกาศทั้ง สาม คนจะประเมินการทำงานและประสิทธิภาพของสถานีอวกาศ และทดสอบการติดต่อกับศูนย์สนับสนุนภาคพื้นดิน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและแก้ไขปัญหาต่างๆของสถานีอวกาศ